อ่ะเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการ AFK ครับใน map ของ ASTDX กันนะครับในโหมดของ Story ด้วยนะฮะแล้วก็ในโหมดของ Infinity ด้วยนะครับว่า AFK อะไรยังไงบ้างนะสำหรับคนที่แบบว่าขี้เกียจเล่นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเนี่ยก็สามารถที่จะ AFK ตามนี้ได้เลยนั่นเองนะครับตัวละครที่คุณต้องเตรียมนะครับที่เป็นตัวละครที่แบบว่า AFK ดีมากๆนะฮะนั่นก็คือซาสึเกะนั่นเองครับตัวนี้เป็นระดับ4ดาวหาง่ายครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยทุกคนน่าจะได้ตัวนี้มาอยู่แล้วนั่นเองครับแล้วก็ตัวละครที่2ครับนั่นก็คืออิจิโกะครับตัวนี้ก็เข้าตู้มาแบบง่ายๆนะก็สามารถไปหาสุ่มได้นั่นเองมันก็จะเข้ามาค่อนข้างที่จะบ่อยครับก็มาเช็คตู้ได้นะฮะว่าเข้ามานะครับในตู้ไหนบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นโบลี่ก็ได้นะโบลี่นี่ก็สามารถ AFK ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับทุกคนจริงๆมันก็จะมี AFK ได้หลายตัวครับอย่างเช่นอูริวเนี่ยก็สามารถที่จะ AFK ได้อูริวเนี่ยเป็นตัวละคร3ดาวนะ3ดาวสีเหลืองก็ AFK ได้นะครับแต่ว่าผมแบบไม่ได้สุ่มมานั่นเองจะสุ่มมาแค่ตัวของซาสึเกะนะครับนี่ตัวนี้คือ AFK ดีมากนะฮะแล้วก็อิจิโกะนะครับดีมากนะครับทุกคนนี่2ตัวละครนี้สามารถนะครับ AFK ในโหมดของ Story นะครับแล้วก็ Infinity ได้เลยแบบชิวๆเลยนั่นเองต่อมานะครับโปรแกรมจำลองที่เราจะใช้ในการ AFK เนี่ยนั่นก็คือของ UgPhone เองหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าโปรแกรมนี้มัน AFK ได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะฮะทุกคนใครยังไม่มี UgPhone นะฮะก็สแกนได้เลยนะครับทางซ้ายบนเลยนั่นเองนะฮะโอเคครับตอนนี้ผมก็ล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะฮะทุกคนแพ็กเกจที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจที่แบบว่าดีที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือแพ็กเกจของ SVIP นั่นเองนะฮะทุกคนผมใช้แพ็กเกจนี้อยู่นะต้องบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับหรือว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็ใช้ GVIP ก็ได้นะครับก็เร็วเหมือนกันเลือกเป็นสิงคโปร์นะแล้วก็ตัวที่แนะนำนะครับนั่นก็คือของ MVIP เนี่ยตัวนี้เนี่ยจะให้นะครับ CPU มาถึง8 core เลยเนี่ยฮะ CPU 8 core เป็น Android 10 ด้วยนะฮะและในส่วนของ RAM นะครับนี่ฮะ RAM 8 GB นะครับแรงมากนะครับ MVIP นี่ก็คือแบบโคตรแรงแล้วนั่นเองนะฮะทุกคนแต่ถ้าใครใช้ SVIP เนี่ยต้องบอกว่านะครับ CPU RAM เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะครับ CPU เนี่ย8 core เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของ RAM เนี่ยจะอยู่ที่ 16 จิกเลยนั่นเองนะครับ ส่วนแพ็กเกจนะครับก็สามารถเลือกดูตามนี้ได้เลยนะครับว่าคุณถนัดแบบแพ็กเกจไหนอะไรยังไงกี่วันนะครับ ก็สามารถเลือกได้แบบง่ายๆชิวๆเลยนั่นเองอ่ะตอนนี้ผมใช้เป็นตัวของ SVIP นะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่หน้าของ UgPhone ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าให้เป็นภาษาไทยก่อนเนาะเพื่อที่จะแบบให้ใช้งานง่ายๆนี่เองครับ ก็มาที่ข้างบนได้เลยทุกคนเนี่ยกดเลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะมีแถบข้างบนใช่ไหมเลื่อนลงมาแบบนี้ มันจะเหมือนกับโทรศัพท์ Android ของเราเลยทุกคนพยายามเลื่อนลงมานะฮะปึ๊บ มันจะมีปุ่มตั้งค่าตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปปึ๊บแบบนี้เลยเสร็จแล้วนะครับก็ให้เราเลือกนะครับมาในส่วนของระบบนั่นเองนะฮะทุกคนระบบเนี่ยก็จะมีการตั้งค่าภาษาตรงนี้นะครับให้ตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะครับมันจะเป็นระบบแบบ Android เลยทุกคนก็ตั้งให้เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเมนูของเราเนี่ยก็จะกลายเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปโหลดนะครับ Google Play ได้เลยนะครับแล้วก็เข้าไปโหลดในส่วนของ Roblox นะฮะไปโหลดของ Roblox แล้วก็โหลด Auto Click มานะครับ Auto Click เนี่ยเราใช้เป็นตัวนี้นะครับ Roblox ก็โหลดปกติได้เลยครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรานะครับมาตรงทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับผมมันจะมีคล้ายๆแบบ Wi-Fi อยู่นะฮะกดเข้ามาปึ๊บปึ๊บแบบนี้มันจะเป็นการตั้งนะครับโหมดขั้นสูงนั่นเองนะครับทุกคนก็ให้เราเลื่อนมาตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดเป็นโหมดมืออาชีพไปเลยแบบนี้นะครับผมก็จะแสดงหน้าต่างแบบ ping นะครับแล้วก็ความละเอียดต่างๆนะครับทำให้เราแบบใช้งานโปรแกรมได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากขึ้นนะฮะมันก็จะมีปุ่มออกปุ่มอะไรตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้แบบว่าเล่นง่ายขึ้นนะครับใครที่แบบว่าล็อกอินผ่านเบราว์เซอร์นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะต่อมานะครับก็ล็อกอิน Roblox เข้าไปได้เลยนะเดี๋ยวผมล็อกอินแป๊บหนึ่งแล้วกันอ่ะตอนนี้ล็อกอินเข้ามาใน ASTDX แล้วนะครับก็ให้ทำการนะครับออกมาก่อนเนาะแล้วก็เปิด Auto Click ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดตกลงเข้าไปนะฮะอันนี้น่าจะเปิดเป็นกันอยู่แล้วก็กดเปิดที่ตัวของแอปนะครับปึ๊บอนุญาตนี่ครับแบบนี้ ง่ายๆเลย เสร็จแล้วนะครับก็มาเปิดอีกรอบหนึ่งให้เลือกอันที่2นะนี่แบบนี้มันจะขึ้นมาข้างๆแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็เข้า Roblox ไปนะครับ ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากใครที่แบบว่าทำเป็นอยู่แล้วก็น่าจะคล่องแล้วนะนะครับต่อไปก็เข้าเซิร์ฟ V ของเราปกติได้เลยทุกคนแนะนำให้เข้าเซิร์ฟ V นะมันจะแบบว่าค่อนข้างที่จะลื่นมากๆนะครับถ้าไปเข้าเซิร์ฟปกติเนี่ยก็อาจจะเจอความ lag ได้นั่นเองเดี๋ยวจอยเข้าเซิร์ฟ V แป๊บหนึ่งแล้วกันเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าเซต AFK ครับในส่วนของ Story ก่อนละกันใครที่แบบว่าเปิดมานะครับและอยาก AFK เลยเนี่ยก็สามารถทำได้เลยนะฮะไปสุ่มอิจิโกะมาแล้วก็สามารถที่จะ AFK Story เลยละกันวาร์ปไปส่วนของ Story ได้เลยทุกคนนี่ฮะตอนนี้ก็คือ map ผมมันอาจจะ bug ๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่โหลดนั่นเองครับไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรอ่ะแล้วก็เข้าไปได้เลยทุกคนแบบนี้ปึ๊บกด enter เข้าไปฮะเป็น story ด่านแรกเลยนะครับแล้วก็ใช้เป็น act ที่1นะครับให้ลงเป็นแบบว่าเป็นระดับง่ายสุดนะครับก็คืออันนี้นะครับผมแล้วก็กด confirm เข้าไปสตาร์ทไปเลยโอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็เข้ามาในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะเราก็จะยืนประมาณตรงกลางตรงนี้แหละผมแนะนำนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยเล่นประมาณตรงนี้ก็ได้เนี่ยในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นประมาณตรงนี้ก็ได้นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นตรงนี้แล้วกันอ่ะกดบวกขึ้นมานะครับเลข1เนี่ยวางตรง start game ตรงนี้นะครับแล้วก็เลขที่2นะครับคือด่าน story เนี่ยเราจะใช้ส่วนของอิจิโกะนะครับเราก็เลือกไปที่อิจิโกะนะครับเป็นเลขที่2เดี๋ยวลองกดดูสิ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะต่อไปก็จะเป็นการวางใช่ไหมฮะการวางเนี่ยก็คือเลขที่3นั่นเองนะครับทุกคนการวางก็จะอยู่ประมาณตรงนี้เลยนะครับนี่เลย นี่แล้วก็อย่าลืมกดคูณ2ด้วยครับคูณ2ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะฮะทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นนิดนึงกดคูณ2ไปก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวลองวางดูก่อนนะครับว่าวางได้หรือเปล่าจะมีปุ่มแพนขึ้นมาเห็นไหมทุกคนเขียวๆนี่ปุ่มที่4ก็คือปุ่มเขียวตรงนี้เดี๋ยวลองวางดูสิ ปึ้งเรียบร้อยครับอิจิโกะก็จะวางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นปุ่มอัปเกรดครับก็ให้เราเปิด Unit Manager ขึ้นมาแบบนี้นะครับทุกคนแล้วก็เลือกไปนะครับในปุ่มที่5แบบนี้ครับให้วางตรงเขียวๆตรงนี้นะจะเป็นการอัปเกรด นี่ วางไปก่อนครับ ตอนแรกก็ถ้ามันหลุดอะไรก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราเซต AFK เฉยๆนะทุกคนแบบนี้ก็ให้มันอัปเกรดไป ต่อไปครับปุ่มที่6นะครับจะเป็นการวางอิจิโกะต่อนะฮะเนี่ยซ้ำกันเลย แล้วก็ปุ่มที่7นะฮะก็จะวางข้างๆกันแบบนี้อะไรอย่างนี้ครับ ปุ่มที่8นะฮะก็จะเป็นการ pan ตรงนี้นะครับ ปุ่มที่9นะครับก็จะเป็นการ อัปเกรดเดี๋ยววางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันปึ๊บนี่ฮะแล้วก็ปุ่มที่10นะฮะจะเป็นการ เลือกที่อิจิโกะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปุ่มที่11วางบนพื้นนะครับแบบนี้ให้มันสัก3ตัว แล้วก็ปุ่มที่12นะฮะ ให้เป็นการแบบว่า pan เกือบลืมปุ่ม13ก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับนี่ถ้าเราเลือกมา13ปุ่มแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะหายไปนะให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับทุกคนมันจะมี1กับ2อยู่เนี่ยกด1กับ2ได้ มันจะสามารถดูแบบ auto click ที่เราเลือกไปได้เดี๋ยวลองอัพดูหน่อยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปึ๊บปึ๊บอันนี้ไม่ตรงนะครับ13เลื่อนมาตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนข้างล่างตรงนี้ได้นะครับว่ามันตรงหรือเปล่านี่เลื่อนดูโอเค ดูซิ ตอนนี้ง่ายๆเลยเห็นไหมทุกคน ผมบอกเลยว่า AFK ง่ายมากนะครับเซตตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ถ้าใครไม่เห็นเลข13ก็มากดตรงนี้เอา เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย1 2 1 2เอาง่ายมาก แค่เนี้ย3ตัวก็ AFK ได้แล้วนะครับถ้าใครเลเวลเยอะหน่อยก็ไป AFK ระดับยากก็ได้นะทุกคนมันก็จะได้ของเยอะขึ้นนั่นเองถ้าใครแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นเลยอะไรเงี้ยไม่มีเลเวลเลยอะไรเงี้ยก็ไป AFK แบบปกติไปก่อนก็คือทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีเลเวลมีอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วอ่ะก็ให้เป็นเลือกเป็นระดับยากไปเลยนะครับน่าจะเข้าใจกันเนาะโอเคอันนี้ก็น่าจะชิลละเราจะใช้แค่3ตัวนะฮะในการ AFK เท่านั้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจบแล้วส่วนปุ่ม replay นะครับปุ่ม replay มันจะอยู่จุดเดียวกับตรงนี้เลยนะครับทุกคนเนี่ยมันจะอยู่จุดเดียวกับตรงนี้เลยไม่ต้องกลัวนะครับว่าปุ่ม replay จะไม่โดนนะฮะอ่ะตอนนี้เราเข้ามาสู่ในช่วง wave ที่10แล้วนะครับตอนนี้เกมมันอาจจะ bug ๆนิดนึงนะครับเพราะว่าฉากมันไม่โหลดนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการ AFK ที่ง่ายมากนะครับใครมีจิโกะก็เอาไป AFK ในส่วนของ Story ได้เลยนั่นเองครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็มาใน wave ที่15กันแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสู้บอสไหวหรือเปล่ามันก็น่าจะไหวอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นแค่ระดับง่ายนะฮะแต่อาจจะเดินไปรอบนึงนะทุกคนรอบนี้อาจจะแบบ สังหารไม่ได้นะครับอาจจะอีกรอบนึง โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะตีบอสได้หรือเปล่า ใช้แค่3ตัว นี่แล้วก็มันจะ replay ให้หรือเปล่านะ ตอนนี้บอสมันเลือดประมาณ เท่าไหร่ 6,000 นะ 6,800 โอเคน่าจะชิวๆอยู่ เรียบร้อยฮะนี่โค้งนี้ก็จะโดนพอดี อ่ะมาดูปุ่ม replay นะฮะตรงนี้ เห็นปะมันก็จะได้เพชรมานะครับแล้วก็กด replay ได้นะครับผมแบบนี้เลยถ้าใครเล่นด่านแบบง่ายๆเนี่ยมันจะได้10เพชรนะฮะถ้าเล่นด่านยากอ่ะมันจะได้ตาละ20นะครับ15 wave 20เพชรไปเรื่อยๆนะครับยาวๆอันนี้คือแบบใครเริ่มต้นใหม่มา AFK ตรงนี้ได้นะครับต่อมานะฮะสอนวิธีการ save ปุ่มด้วยละกันสำหรับคนที่แบบว่าปุ่มไปลบหรือว่าเผลอไปลบอะไรอย่างเงี้ยฮะให้ save ไว้ก่อนนะอันดับแรกก็ให้เรากดที่ปุ่มฟันเฟืองตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับอยากตั้งเป็นในส่วนของ Story นะครับหรือว่าตั้งเป็นอะไรเนี่ยก็เปลี่ยนไปเลยก็ได้อันนี้เป็น Story ใช่ไหมก็ตั้งไปว่า Story แล้วกัน กดตกลงนะครับแล้วก็ต้องเลื่อนลงมาข้างล่างด้วยนะต้องกดบันทึกด้วยตรงนี้นะครับแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองลบปุ่มออก ถ้าเราจะเอาปุ่มมาใช้นะครับกดที่ฟันเฟืองเหมือนเดิมกดโหลดตั้งค่านะฮะแล้วกด Story 1แบบนี้ เนี่ยปุ่มเราก็จะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้เลยสามารถเอามาใช้ต่อได้เลยอันนี้ก็ง่ายๆเลยโอเคเดี๋ยวเราจะไป AFK ส่วนของ Infinity กันบ้างนะทุกคนสำหรับโหมด Infinity นะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นได้เลยนะไม่ต้องรออะไรเยอะนั่นเองครับส่วนที่แตกต่างในการ AFK เนี่ยมันจะได้ส่วนของ EXP มานะครับผม EXP ในการอัปเกรดตัวละครถ้าใครที่เคยเล่น All Star แบบแรกเนี่ยจะจำได้มันจะมี EXP ขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 มานะฮะแล้วก็จะได้เจ้า Void Back มาด้วยอันนี้รูปมันไม่โหลดนะฮะ Void Back เนี่ยเวลาเราเปิดแล้วเนี่ยมันจะได้ส่วนของ EXP อะไรพวกนี้แล้วก็เหรียญ Summon Token มานะครับซึ่งไม่ต้องใช้เพชรในการสุ่มเลยนะครับก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็ได้ reroll ด้วยนะฮะทุกคน reroll เอามา reroll แบบ buff ลุงอะไรเงี้ยให้กับตัวละครของเรานะครับคือการ AFK in เนี่ยผมบอกเลยว่ามันได้ของเยอะมากๆนะครับก็ถ้าใครแบบว่ามีตัวของ Sasuke เนี่ยก็สามารถไป AFK ใน In ได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะว่าไปใน Infinity แล้วกันแล้วก็เข้าไปได้เลยฮะเดินเข้าไปปึ๊บเดินเข้าไปได้เลยปึ๊บให้เลือกนะครับเป็นโหมดของธรรมดาปกตินี่แหละ regular นะครับทุกคนแบบนี้แล้วกดสตาร์ทเข้าไปได้เลยครับเอาล่ะครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาใน map แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ย map มันก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้นะอันนี้มันน่าจะ bug ในเกมนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาเซตกันเลยครับผมยังพอจำจุดวางมันได้อยู่นะก็เหมือนเดิมฮะกดบวกเลข1ไปตรงนี้นะครับผมเพื่อเริ่มเกมแล้วก็กดตั้งตัวละครนะฮะที่ซาสึเกะนะเราเลือกที่ซาสึเกะนะครับอันนี้เราจะใช้ซาสึเกะละซาสึเกะเนี่ยจะเป็นตัวที่ตั้งบนภูเขานะผมจำได้ว่าภูเขาเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้แหละ <laughs> นะเดี๋ยวลองตั้งดูก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวลองกด play ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าอยู่แถวนี้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้แหละเดี๋ยวลองให้เงินพอก่อนแล้วกันนะครับทุกคนต่อไปเดี๋ยวเราเล่นคูณ3เลยแล้วกันเดี๋ยวผมจะรอดูว่าตรงที่มันตั้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเพราะว่าผมลืมว่าเนินมันน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้แหละถ้าจำไม่ผิดโอเคทุกคนผมเจอจุดแล้วก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ <laughs> มาจิ้มเอา โอเคถึงหรือเปล่ากดเลข4แพนไปนะครับตรงนี้ โอเคนะครับผมตั้งซาสึเกะได้ละตรงนี้ เดี๋ยวลองเริ่มใหม่ดูแล้วกันนะครับอันนี้มันไม่เห็นนะครับไม่เห็น map เนาะก็เดี๋ยวลองเริ่มใหม่แล้วกัน กด start match ใหม่รีใหม่เลยปึ๊บ นี่ มาสมมุติอันนี้เริ่มใหม่นะฮะตั้งก็ ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนเนี่ยตั้งประมาณนี้เลย เดี๋ยวก็กด play ไปแบบนี้ ตรงนั้นมันจริงๆมันเป็นภูเขานะถ้าใครที่เข้ามาในเกมมาแล้ว map มันปกติอ่ะ ให้ตั้งบนภูเขานะทุกคนมันก็จะไปอยู่ประมาณนั้น แล้วขยับมาหน่อยที่ได้ไหม ขยับมาหน่อยหนึ่งน่าจะได้ปะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปหน่อยกัน มาตรงนี้ น่าจะเลื่อนเลข3มาประมาณตรงนี้ครับ นี่แล้วก็เลข4แผ่นข้างล่างเหมือนเดิมแบบนี้ มาทุกคนน่าจะได้ละ นี่แบบนี้ โอเคแผ่นได้แล้วครับ เนี่ยตั้งประมาณนี้เลยทุกคนตั้งแค่ตัวเดียวพออันนี้คือเล่นง่ายมาก แล้วก็เลข5นะครับ ตั้งที่อัปเกรดตรงนี้เลยแบบนี้ นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าใครจะ AFK ในอินครับ เอาซาสึเกะมา AFK เท่านี้พอใช้แค่ 5 ปุ่มไม่เยอะนะครับเซตง่าย ง่ายมากนะครับ แล้วก็อัพไปเรื่อยๆ แบบนี้ยาวๆเลย มันจะเล่นได้ประมาณ 20ถึง22 wave เลยนะครับทุกคนถ้าทุกคนเลเวลซาสึเกะประมาณสัก 20ถึง35 เนี่ยนะครับผมลองดูละได้ประมาณสัก 20ถึง22 wave เลยนะฮะเนี่ยแบบเซตแค่ 5 ปุ่มพอนะครับคือง่ายมากปุ่ม replay ก็เลข 4 เซตเรียบร้อยละถ้าใครมีคูณ 3 ก็จะไวมากๆนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะว่ามันจะถึง wave ที่ 20 หรือว่า 22 จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ wave ที่ 5 นะเนี่ย wave ที่ 5 ดูที่ได้ที่ตรงนี้นะฮะมาอาจจะรอยาวนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันเซตแค่ 5 ปุ่มแบบชิวๆเลยอาจจะรอกัน ตอนนี้เราก็เข้ามาใน wave ที่ 19 แล้วนะทุกคน นี่ wave ที่ 19 แล้วใช้แค่ซาสึเกะตัวเดียว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถึง 20 wave หรือเปล่านั่นเองนะครับ เราตั้งเป้าไว้สักประมาณ 20 wave นะ มันก็จะพอดีเลยนะครับ มันก็จะได้เพชรเพิ่มด้วยนะเออนะครับ อันนี้ได้แค่ 6 เพชรเท่านั้น ถ้า wave 20อ่ะ wave 20 ได้เพิ่มมาเป็น 15 เพชรนะฮะทุกคน นี่ แล้วก็จะได้พวก EXP มาด้วยนะครับ เห็นปะ20 wave พอดีนะครับซาสึเกะเพียงแค่ 1 ตัวเท่านั้นนะครับทุกคนก็สามารถที่จะ AFK ในโหมดของ Infinity ได้แล้วนะครับ เก่งมากนะตัวละครนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเกิดว่าจบแล้วเนี่ยมันจะได้ของอะไรบ้างนั่นเองนะครับ น่าจะใกล้จบแล้วมั้ง นี่ครับจบแล้วเรียบร้อย อ่ะเดี๋ยวผมจะกดหยุดก่อนแล้วกันเนี่ยได้เพชรมา 15 ได้ EXP มาแค่ 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าได้มาค่อนข้างน้อยนะเออนะจริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะครับผมมันจะสุ่มไปเรื่อยๆอ่ะใช้เวลาประมาณสัก 6 นาทีนะครับผมอ่ะก็กด replay ต่อได้เลยนะครับแบบนี้นะครับมันก็จะวนแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับ24 ชั่วโมงเลยนั่นเองทุกคนง่ายมากๆ และข้อดีอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ใช้ UgPhone นะครับเมื่อคุณแบบ AFK อะไรเสร็จแล้วเนี่ยคุณก็สามารถปิดแอป หรือว่าปิดเว็บไปได้เลยนั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็ถ้าเราอยากเข้ามาดูเนี่ยฮะก็ให้เราเข้ามาที่ UgPhone แล้วก็กดไปที่ในส่วนของโปรแกรมจำลองที่เราได้ทำการ AFK ไว้นะครับแบบนี้นี่ฮะทุกคนพอเข้ามาก็จะยังคง AFK เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปิดคอมปิดอะไรไปได้เลยทุกคนอันนี้คือดีมากๆนะสำหรับคนที่ใช้ UgPhone ไม่ต้องมา on คอมทิ้งไว้ไม่ต้องมาเปิดแบบให้เสียค่าฟงค่าไฟนะฮะก็สามารถที่จะ AFK บนคลาวด์ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคฮะทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายทุกคน